สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ขวัญลี่จะไป หาลูกสาวค่ะ ลูกสาวทำงานอยู่ที่เมือง Zürich นะคะ ช่วงนี้พี่ขวัญลี่ holiday แล้วค่ะ3 อาทิตย์ วันนี้วันว่างก็ไปเยี่ยมลูกสาวหน่อยนะคะ ลูกสาวฝึกงานอยู่ที่ร้านเสริมสวยนะคะ ที่เมือง Zürich ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
Sassy bitch hat sie.
Grönland.
Ich schwöre.
ยังอยู่ Öerlikon นะคะ ซึ่งลูกสาวทำงานอยู่ที่นั่น เดี๋ยวเราก็จะลงไป ดูวิวข้างทางไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศเป็นอย่างไรอยู่นะคะ
Ah, nein, was haben wir denn morgen? Ah, diese Bus. Ich schwöre. Ja, aber das ist
รถไฟที่นั่งอยู่เป็นชั้นสองนะคะ นั่งอยู่ชั้นบนค่ะ เลยเห็นวิวได้สะดวกหน่อยนะคะ ชัดเจนค่ะ นี่ขนน้ำมันนะคะ รถไฟขนน้ำมัน
So viel Zahlen und wissen. Du, mach mal ruhig. Wenn das passiert,
รถไฟที่นั่งอยู่เป็นชั้นสองนะคะ นั่งอยู่ชั้นบนค่ะ เลยเห็นวิวได้สะดวกหน่อยนะคะ ชัดเจนค่ะ นี่ขนน้ำมันนะคะ รถไฟขนน้ำมัน
So viel Zahlen und wissen. Du, mach mal ruhig. Wenn das passiert, Ja.
เลยอีกหนึ่งป้ายนะคะเลยอีกหนึ่งป้ายเดี๋ยวก็จะถึงแล้วค่ะ ประมาณป้ายหนึ่งสถานีหนึ่งอะ สถานีหนึ่งก็ประมาณ 2-3 นาที ต่อหนึ่งสถานีนะคะ ชมวิวไปด้วยกันนะคะ
Ja.
Sie macht
Wieso nicht?
jedem WC putzen.
Und dann musst du gehen, die Toilette putzen, ich schwöre.
Ja,
Für all die Employees und so.
wir haben Putzfrauen, wir sind
Boah, ey, ist so, ist sind so Arschlöcher, Alter. Hure.
Der, der Maurer wird. Maurer.
Ich hoffe nicht. Ich hoffe echt nicht, wie Maurer, Mann. Schießt die Atombombe raus, ey.
ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ สถานีที่จะไปคือสถานี Öerlikon นะคะ แล้วต่อไปอีกหนึ่งป้ายหนึ่งสถานีก็จะเป็นเมือง Zürich นะคะ แต่ว่าพี่วอลลี่เราจะลงกันที่เมือง Öerlikon นะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่น้องแองจี้ฝึกงานอยู่นะคะ ลูกสาวพี่พอลลี่นะคะ เป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปทำผมกับลูกสาวซะหน่อย
Zum Teil Rapperswil
นะคะ
Ja. Rapperswil, ja.
ถึงแล้วนะคะ เมือง Öerlikon นะคะ เราจะลงสถานีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไป บันไดข้างล่างชั้นใต้ดินแล้วก็ไปขึ้นอีกที่หนึ่งค่ะ จะเข้าไปในตัวเมืองนะคะ เดินเที่ยวไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ลงชั้นใต้ดินแล้วค่ะ นะคะ จะขึ้นไปด้านบนนะคะ มาด้านบนแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ เมือง Öerlikon ค่ะ เป็นเมืองใหญ่นะคะ เป็นเมืองท่าเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ โอ้ มีวัวด้วยค่ะทุกคน สวยมากเลยอ่ะ นี่ ร้านพิซซ่าค่ะ นัดทำผมเขา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ แต่พี่วอลลี่บอกขอเลทหน่อย 6 นาที เดินมาจากสถานีรถไฟนะคะ ร้านทำผมอยู่ในห้างนะคะเพื่อนๆดูเลย ร้านขายเสื้อผ้าเด็กค่ะ นี่นะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ อีก2 นาทีนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้อาจจะใช้เวลา นานสักนิดนะคะ แต่ว่า เรา เที่ยวไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูรถรางค่ะ รถราง ต้องวิ่งอยู่ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ น้องแองจี้อยู่ตรงนี้นะคะ Zürich Elf ค่ะ โอ้แม่สิ นี่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อยู่ด้านบนค่ะ น้องแองจี้อยู่ด้านบน ไปทาง เดินผ่าน ร้านขายคอมพิวเตอร์นะคะ พวกคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ นี่ค่ะน้องจี้อยู่ด้านบนนะคะ อยู่ในห้างค่ะเพื่อนๆ ศึกษา เป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ในห้างนะคะ นี่ค่ะ อยู่ร้านนี้นะคะ ร้านเสริมสวยนี้นะคะ น้องแองจี้อยู่นะคะ เดี๋ยวโอ้ยแองจี้ เจอแล้วลูกสาว ลูกสาวฉัน เจอน้องแองจี้แล้วค่ะ อยู่ร้านนี้นะคะพลอยฟิน่านะคะ โอเค ปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ถึงร้านทำผมแล้วนะคะ ที่น้องแองจี้ทำงานอยู่นะคะ นี่ค่ะลูกสาวนะคะ เดี๋ยวให้ดูในร้านนะคะ นี่นะคะคอมพิวเตอร์ ฝรั่งนะคะ แองจี้บอกว่ามาทำผมหน่อยมามี เพราะว่า Ferien holiday แล้วนะคะ ร้อนมากเลยค่ะจะเป็นลมนะคะ service นะคะ service โอ้ยขอบคุณค่ะ service น้ำส้มคั้นด้วยนะคะ โอ้มีหัวใจด้วย แองจี้ say hello หน่อยเร็ว ฮัลโหล
ใน อยากเอา
เห็น ให้หน้ามันสว่างนะ อ่ะฮะโอเค
อันนี้ก็ normale Haarfarbe
อือฮึ
มามีอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อ่าโอเค
normale Haarfarbe แล้วถ้าเรา
โอเค
ทำไฮไลท์มามีก็จะอยู่
อือฮึ ประมาณนี้
เกือบตรงนั้น
อ๋อ
แต่ว่าแดงๆนิดหน่อยเพราะมามีมี
โอเคโอเค
ผมสีดำ
โอเคโอ้ยขอโทษนะคะ นี่นะคะ
แล้ววันนี้ก็Gold
อือฮึ
Gold แล้ว beige อันนี้สี
อือฮึ
beige ตรงนี้สี
อือฮึ
gold
อือฮึ
เหมือน gold เหมือนเหลือง